Alright ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again ซิวเดียสวัสดีผมกับผมนายซีอุสเหมือนเดิมพบกับเกม War Thunder อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถถังที่ชื่อว่า Sd.kfz 140/1 นะครับ Sonderkampffahrzeug 140/1 นะครับผมนี่คือรถถัง Premium นะครับสำหรับเจ้านี้นะครับ มันก็อยู่ในแพ็กเกจที่เรียกว่า panzer pack นะครับ สามารถหาได้ทั้งใน Steam ในตัวหน้าร้านค้าของ Steam เองนะครับ อยู่ในเนื้อหาดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ หรือก็คุณจะไปหน้าที่หน้าร้านค้าที่ War Thunder เองก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าง่ายๆครับ Gaijin Store นะครับผมลองหาดูนะครับ มันจะมีว่าเป็นชื่อว่าแพ็กเกจว่า panzer pack นะครับ ราคาถูกที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะครับ ราคาถูกมากนะครับ เมื่อคุณซื้อแล้วมันจะมีรถถังคันนี้ แล้วก็อีกคันก็คือ Panzer 2H นะครับคันนี้ แต่เจ้านี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ลองหาดูได้นะเจ๊นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม Sd.kfz 140/1 Rank 1 เรตติ้ง 1.3 นะครับ มีขนาดปืนใหญ่ 20 มม KWK 38 นะครับ สามารถบรรจุกระสุนได้ 300 นัดนะครับ แล้วก็มีปืนกลนะครับ ตรงนี้ 7.92 มม MG 42 นะครับ อัตราการหมุนป้อมปืนนะครับ 13.8 องศาต่อวินาที อัตราการยิงนะครับ 450 นัดต่อนาทีนะครับ แล้วก็อัตราการโหลดกระสุนครับ 7.4 วินาที เรื่องเกราะนะครับ ด้านหน้าสีแดงๆตรงนี้นะครับ จะหนาที่ 50 นะครับซูมมันหน่อย โอเค 50 นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ 30 นะครับ แล้วก็มีเกราะบางๆตรงนี้ เป็นเกราะเสริมเข้ามานะครับแต่จริงๆก็คือตีตะขาบแหละนะครับผม หนา 15 มิลนะครับ ด้านข้างก็ตรงนี้นะครับ หนา 30 มิลนะครับ ด้านหลังก็ 30 มิลเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านป้อมปืนนะครับ ป้อมปืนตรงนี้นะครับ หนาสุดอยู่ที่ 30 มิลนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ 15 มิล ตรงนี้ 10 มิลนะครับ ส่วนด้านหลังก็ 8 มิล ตรงนี้ก็ 15 มิลนะครับ ถือว่าบางมากๆนะครับผม ก็ถือว่ามันจัดเป็น light tank นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีปืนที่มันพอที่จะกลายเป็นSVA ได้ แต่ว่ามันจัดเป็น light tank นะครับผม หรือว่ารถถังขนาดเบานั่นเองนะครับ อัตราการเจาะเกราะนะครับ 45 มิลที่ 100 เมตร 33 มิลที่ 500 เมตร และ 23 มิลที่ 1,000 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 11.0 ตัน กำลังขึ้นอยู่ที่ 305 SP ที่ 3,000 RPM ความเร็วสูงสุดที่สามารถไปถึงนะครับ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างในมีทั้งหมด 4 ท่านนะครับ นี่ gunner ตรงนี้นะครับ Commander Driver ตรงนี้ แล้วก็ Machine Gunner ตรงนี้นะครับ ผมว่าไอ้ gunner มันเหมือน Commander มากกว่า คุณดูลักษณะดูดิ แค่ดูกันแค่4คนเนี้ยไอเนี้ย น่าควรเป็น commander แต่ไอเนี้ยมันกลายเป็นกัน <laughs> เป็น commander เฉยเลยนะครับก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่า ที่ถ้าที่คุณดูแล้วกันนะครับว่า gunner จะอยู่ตรงแถวตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างๆ gunner จะเป็น รังกระสุนส่วนใหญ่อยู่นี่หมดเลยนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับตรงเนี้ยทางด้านขวามือของเราแต่ว่าซ้ายมือของศัตรูนะครับตรงนี้ ศัตรูยิงตรงนี้ปั้งเข้านี่ก็คือว่าจบเฮเลยนะครับผมเพราะว่าคือรังกระสุนส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะทุกท่านนะครับลองสังเกตดูรูปร่างของมันนะครับนี่คือรูปร่างของมันนะครับคืออย่างนี้ เราลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับ รถถังที่ชื่อว่า Panzer 38T นะครับก็คือไอเนี่ยนะครับอันนี้นะครับแต่ว่านะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยแบบว่าเปลี่ยนป้อมปืนนะครับลักษณะป้อมปืนนะครับกลายเป็นแบบว่าสามารถที่จะเปิดข้างบนได้นะครับ ซึ่งอันไอฝาบนเนี้ยมันสามารถเปิดปิดได้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> แต่ว่าในเกมนี้ไม่สามารถปิดได้นะครับ จริงๆอยากให้ปิดมากเลยเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราสูงขึ้นแล้วเห็นชัดเจนมากขึ้นนะเอานะ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ สิ่งเนี้ย ฝาแบบนี้นะครับผมหรือว่าป้อมปืนลักษณะนี้เรียกว่า Hang Rafeter นะครับผม ซึ่งมันเป็นลักษณะของมันนะครับนี่คือชื่อของมันเนาะนะครับคุณเคยแบบว่าเจอเล่นด่านเดิมๆประมาณ6รอบป่ะไอ้ด่านนี่แหละ <laughs> เมื่อก่อนจะเป็นด่าน ด่านไม่ใช่ด่านไซไนด่าน jungle ประมาณเล่นประมาณสัก6รอบแต่นั้นยังโอเคไงเพราะว่าผมก็ถนัดด่านประเภทนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าด่านไอ้ด่านนี่แหละ คือมันก็เป็นด่านเหมาะกับผมแหละเพราะว่าเป็นด่านเมืองนะครับด่านซากปรักหักพังบ้านเมืองอาคารถึงนี้นะแต่ <laughs> มันเล่นบ่อยจนแบบว่าเอียนอะ บางทีมันก็บ่อยเกินไปนะบ่อยแบบว่าเกินไปเปล่านะ บางทีมันก็แบบว่าเล่นจนบ่อยเกินไปอะนะครับจนเบื่อแบบว่า ไอเวนเจอแต่ด่านเดิมๆอ่ะเปลี่ยน rank หน่อยก็ได้ว่าไปอยู่ rank 5ซะหน่อยอ่ะเจอด่านเดิมอีกโอ้โหไม่พ้นด่านนี้ เอานะครับนี่ก็คือว่าดูการหมุนนะครับไม่ใช่การหมุนดิการเงยนะครับคุณจะเห็นว่ามันสามารถเงยได้สูงมากนะครับ คือไว้เลยเลื่อนคือมันสามารถที่จะทำหน้าที่เป็น SPA ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วแต่โอกาสของคุณที่คุณจะเจอ โอ้ M8 แล้วก็ในหนึ่งแม็กนะครับมี10นัดนะครับผม แล้วก็ใช้ในการโหลดกระสุนนะครับประมาณ 7.3 วินาทีเอ้ยล่วงเกือบไปแล้วนะ ทีนี้ก็พามาอะไรก็ตามมาต่อยๆลืมดูทางตะกี้ถ้าตกลงไปก็ขึ้นไม่ได้เลยนะ ช่วย ตะกี้มันทำท่าจะล่วงเลยซ้ำไปนั่นน่ะเฮ้ยเองก็มีกำลังเครื่องไม่ใช่เหรอ ข้อเสียเจ้านี่คือมันยิงไกลไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าได้ก็คือแบบว่าต้องเป็นพวกเกราะบางๆอะไรเงี้ยโอเคอยู่ แต่ถ้าพวกแบบว่าหนาๆตายยากๆอะไรพวกเนี้ยนะครับค่อนข้างจะยากหน่อย เออ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย ศัตรูมาไม่เห็นหรือไงเนี่ยไอเป็นไอ M8 จะตายตะกี้จะฆ่า BT7 ได้ไงวะ โอ้ ตาเอ โอเคกันเนอร์ตายไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเอ้ย ลดกระสุนไป 7.3 วินาที เรียบร้อยหนึ่ง เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันเดเมจ ขอซ่อนก่อนแล้วกันนะ ถอยหลังอยู่ประมาณ-6นะครับถอยหลัง ทำไมอันเดเมจตลอดเลยวะ โอ้ย โอ้โดนนิดนึงแล้วเนี่ยเฮ้ยเครื่องบินอะไรวะเนี่ย วางตรงไหนดีเอ่ย โอ้โดนเอ้ยโดนได้หนึ่งคัน เจ๋งครับ นับวัดดีนับวัดดี โอเค โดนนิดนึงเฮ้ย โอ้ย ไอพวกบางๆไหนวะเออเนี่ยซู51 ฮัชเชอร์ไม่โอ้ยพังเว้ยพังพังพังเอือ อะฮือ อา ไอเวนเอ้ยขึ้นที่ไม่ได้กูเคลื่อนไม่ได้ กูเคลื่อนไม่ได้ ไม่ กูเคลื่อนไม่ได้ ไม่รอดอยู่ดีเออ <laughs> กูยอมรับก็ได้วะเฮ้ยฆ่าได้4คันเว้ย 426นึกว่าพ้นแล้วนะ ไอเราก็นึกว่ามันจะไม่มีตัวไหนมาเข้ามาแถวๆนั้นนะเนี่ยเออไม่เป็นไร จะว่าไปแล้วนี่ผมก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยถ้าพูดแบบตามตรงเลยคือแบบว่ามาไกลมาก สำหรับทางฝั่งเยอรมันนี่คือแบบว่า เหลือแค่แรง5กับ PPA เขาแหละที่ยังไม่ครบนะครับ ไอพวก PPA เขาที่ผมไม่นับนะ คือแบบว่ามันราคาสูงเกินไปเปล่าวะ แต่ว่าถ้านับแต่พวกที่มันวิจัยอย่างเดียวใช้ค่าวิจัยเฮ้ยเดี๋ยวก็ล่วงหรอกเพื่อนเอ้ย ใช้ค่าวิจัยอย่างเดียวนะครับ ผู้คนจะเห็นได้ว่าผมนี่ครบแล้วนะครับตั้งแต่ Rank 1ยันถึง Rank 4นะครับจะเป็น Rank 5ซึ่งขาดก็อีกบานนะครับอีกบานเลย แพงละโอ้โหราคาแพงนะนี่บ้าเอ้ย ก็อย่างหวังอะไรมากมายกับพวกทางฝั่ง Rank 5นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกฝั่งเอาไว้ง่ายนะครับอย่าหวังมากคือตอนนี้มี Rank 5แค่ฝั่งเดียวนั่นคือทางฝั่งเยอรมันนะครับในเรื่องรถถังนะ ทางฝั่งอื่นไม่มีเลยนะครับผม แต่ก็ มีอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าจะ มีแนวโน้มว่าจะใกล้ได้นะครับใกล้ได้ Rank 5นั่นน่าเป็นทางฝั่งของรัสเซีย นั่นคือแนวโน้มนะครับผมเพราะว่า ถอย IS-6 IS-2 Revenge ทั้ง2คันขนาดนั้นก็ ปั่นทีนึงก็ผมว่าน่าจะได้เยอะแหละนะครับตาหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับเยอะมากๆนะครับ ต่อให้ตายแบบโง่ๆก็ อย่างน้อยก็คือได้สักประมาณพักสัก1,000นะครับผม 1,000 point เนี่ย เคลียร์ไปก่อน โอเค พอผมกลับไปเล่นพวก Panzer F2 แล้วผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันก็เจ๋งไม่ใช่เหรอ Panzer F2 เนี่ยมันฆ่าได้เหรอพวก Tiger ได้ด้วยนะถ้าเล็งดีๆอะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณต้องทรมานกับขนาดปืนใหญ่แบบนั้นไปอีก กี่รุ่นวะ ก็ Panzer F2 ก็ Panzer G Panzer S Panzer J นะครับกว่าจะเปลี่ยนก็คือตอนขึ้น Panther นะครับผม คือแบบว่า เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าน่าระลึกถึงมากๆเลยแต่ละคันเนี่ยนะครับ Tiger นี่อย่างเงี้ยทางฝั่งเยอรมันจะเป็นทางฝั่งแรกๆที่ผมเล่นนะครับทางฝั่งแรกๆเลยดังนั้นน่ะเวลาว่าเฮ้ยพี่เล่นทางฝั่งไหนแล้วก็บอกเลยครับว่าผมเล่นทางฝั่งของเยอรมัน มันไม่ดับไฟหรอวะ โอ้ได้ด้วย รอดักไอ้พวกนั้น ตรงนี้มีทางจะได้ว่ามันมีช่องอยู่ เนี่ย ยังไม่ตายอยู่วะ โอ้ชิต โอ้ชิต อ๋อโอ อ๋อโออ๋อโอชีฮะด้วยโอ้โห มีทุกคันครับผม ซ่อมจ้าวุฒถอยรอดมาได้ไงวะกู VT7 ล็อกเป้าเราไว้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าผมบอกว่าเน้นไปทางของฝั่งเยอรมันนะครับก็จะมีหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่ ผมให้ยืม ID ไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วยรีวิวเจ้าสิ่งนี้หน่อยนะครับ คือผมไม่รู้ว่า <laughs> รู้ว่าผู้คนจะรู้สึกยังไงนะแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกครับคือแบบว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของตัวเองอะ โดนด้วยเว้ย เวลามันไม่ใช่ของตัวเองผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่อะนะครับ แต่ว่าเวลาผมใช้ของคนอื่นเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ ทุกฝีก้าวมันมีแต่เครดิตของเขาอะเอาไว้ง่ายนะครับ มันไม่ใช่ของตัวเองอะมันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ต้องเริ่มแบบว่าเก่งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตายไปละ นั่นก็ยิงแรงแรง โหนั่นก็ยิงแม่นแม่น นี่ยิงเลยมั้งเนี่ย ผมว่าเราไปทางอื่นดีกว่าเฮ้ย เราไปข้ามสะพานใหญ่ดีกว่า เงียบ มาแล้วจ้า โอ้โอ หิวข้าว ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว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 ไปละ เบรกจ้าเบรกจ้าเบรกจ้า ตายไปซะ ไอ้เจ้านี่ไม่ไหร่จะแดงไม่ไหร่จะเขียวทีวะ เออจบ <laughs> ไอ้เครื่องบินมันแย่งไม่ได้ <laughs> Double strike อ้าวพวกเรา ระวังนะอยู่ตรง spawn เดี๋ยวจะโดนยิงตายเสียก่อน เรียบร้อยแล้วจบเกม โหทิ้งนั้นเลยเหรอ แล้วแต่พวกคุณนะครับว่าคุณจะซื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าแพ็กเกจนี้มันสามารถหาได้ทั้งใน เนื้อหา ดาวน์โหลดเพิ่มเติมใน Steam ก็ได้เช่นกันนะครับในหน้าร้านค้าก็มีนะครับลองหาดูนะครับ ก็อย่าเวลาคุณซื้อทาง Steam นะครับไอแพ็กเกจเนี้ยก็อย่าลืม Copy รหัสสินค้าเนี้ยรหัสแพ็กเกจเนี้ยนะครับแล้วก็ไป activate code ที่ โปรไฟล์ login War Thunder ตัวเองนะครับ ID ตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเผื่อไว้ก่อนถึงแม้ว่าทางเกมมันก็จะทำการ activate ให้อยู่แล้วแต่ว่า ก็เผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อไว้ก่อนงั้นก็เจอกันคราวหน้านะครับก็อย่าลืมแบ่งเวลาเรียนเล่นคุยดีเพราะว่าเกมนี้ยิ่งแรงสูงยิ่งใช้เวลามากขึ้นนะครับ คำพูดนี้ไม่เคยผิดพลาดนะเพราะว่ายิ่งแรงสูงนะครับค่าวิจัยจะสูงขึ้นเท่ากับว่าคุณต้องใช้เวลาในกับการต้องวิจัยกับมันเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลามากขึ้นนะครับ Rank 1 Rank 2นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมวันเดียวอาจจะได้ด้วยซ้ำไป แต่ว่ายิ่ง rank สูงเงี้ยมันต้องใช้เวลามากขึ้นนะครับผม ก็แบ่งเวลาเรียนเวลาเล่นให้ดีแล้วกันนะครับผม ก็แบ่งเวลาเรียนเวลาเล่นของคุณให้ดีแล้วกันนะครับผม บริหารเวลาตัวเองไว้ให้ดีเพราะว่าผมว่าข้างนอกอ่ะมันมีบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะครับผมลองหาดูนะครับ ชีวิต มันไม่จบอยู่ที่หน้าคอมนะครับผม ข้างนอกประตูนั้นอ่ะ มีอะไรน่าค้นหากว่าเยอะนะครับผมโอเคนะ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมบาย
Sleep, priestess, lie in peace. Sleep, priestess, lie in peace. When you cry the boat, you'll ride the last trip to the other side. Once you get there, sacred marks you'll bear. They shall be peeled off should you fail to lie still.